Check the mic and make sure it sound.
สวัสดีนะครับโค้ชเบนซ์นะครับจากเพจ AMPMY FIT นะครับวันนี้เบนซ์จะมาแนะนำพี่ๆแฟนเพจทุกๆคนเลยนะครับในเรื่องของการดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำยังไงให้เราลดไขมันได้ ดื่มน้ำยังไงให้เรามีระบบขับถ่ายที่ดี ดื่มน้ำยังไงให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับวันนี้เบนซ์เอาเทคนิค 3 เทคนิคง่ายๆมาฝากพี่ๆทุกคนเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับข้อที่1นะครับในการที่เราจะฝึกเป็นคนดื่มน้ำให้เยอะขึ้น ดื่มน้ำให้ได้มากขึ้นนะครับ ให้เราตั้งน้ำดื่มไว้ใกล้ๆตัวนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ได้ดื่มน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำดื่มเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ตัว อยู่ไกลตัวขี้เกียจที่จะลุกไปหยิบขี้เกียจที่จะลุกเดินออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนแนะนำว่าให้เราตั้งน้ำดื่มนะครับ วางไว้ข้างๆตัวนะครับ มีแก้วน้ำอยู่ข้างๆตัว อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้เรานะครับ ดื่มน้ำได้เยอะขึ้น ถ้าใครที่อยากจะลดไขมัน ใครที่อยากจะมีระบบขับถ่าย ใครที่อยากจะมีผิวพรรณที่ดีขึ้นนะครับ การดื่มน้ำสำคัญมากๆ เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเลือดถึง 80-90% เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำเยอะนะครับ ระบบไหลเวียนต่างๆ ในเลือดก็ดีขึ้น ระบบการขับถ่ายของเสียในร่างกายก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับเทคนิคการดื่มน้ำง่าย ๆนะครับ ก็คือให้เราค่อยๆจิบน้ำนะครับ ซึ่งการดื่มน้ำเนี่ยหลายๆ คนมองว่าจะต้องดื่มทีเดียวเยอะๆเลยไหมจะต้องดื่มให้หมดขวดเลยไหมดื่มทีละหลายๆอึกเลยไหมจิบทีละอึกถึง 2 อึกนะครับ เพื่อให้เราได้รับน้ำในปริมาณที่ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกจุกรู้สึกแน่นจนเกินไป เราค่อยๆจิบทีละอึก 2 อึกนะครับ เราดื่มไปเรื่อยๆดื่มไปเรื่อยๆดื่มไปเรื่อยๆแป๊บเดียวเราก็ดื่มขวดนี้หมดแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นคนดื่มน้ำน้อยอยู่แล้วนะ ลองฝึกจากเทคนิคนี้นะครับ แล้วสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือข้อที่3นะครับให้เราเริ่มจากการดื่มน้ำเปล่านะครับ เริ่มจากการดื่มน้ำเปล่านี่แหละเป็นการลงทุนที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับร่างกาย แล้วก็ไม่มีสารปนเปื้อนอะไรทั้งนั้นเลย และที่สำคัญน้ำเปล่า0แคลอรี่นะครับ ใช้วิธีการที่เบนซ์บอกเนี่ยแหละครับ1ข้อ 2 ข้อแรก เอามาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการดื่มน้ำทำให้เราดื่มน้ำได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ค่อยดื่มน้ำไม่ค่อยชอบดื่มน้ำนะครับ ลองเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ดูคลิปนี้จบนะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งน้ำดื่มไว้ใกล้ตัวนะครับ ฝึกจิบน้ำให้บ่อยขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบนซ์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ AMPMY FIT ด้วยนะครับ เราสองคนก็จะมีไลฟ์สดออกกำลังกายนะครับ ในตอนเช้า 7:30 นแล้วก็ตอนช่วงค่ำนะครับ 1 ทุ่มครึ่งด้วย ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันที่เพจ AMPMY FIT นะครับสำหรับวันนี้เบนซ์ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ